วัดไขว้ไม่ไหม้เลยดินแดงๆเลยมั้งครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ สีดินไม่ไหม้ได้นี่ควัดมือเศร้านี่ โดนครับผมโดนครับ เหงาเหงาเรียบร้อยก้านคอฝรั่งเต็ม สวัสดีสวัสดีครับผมพี่น้องครับเจอกันอีกแล้ว กับคลิปดักหนูครับผมมึงเป็นไงพี่น้อง หมายใหม่ครับ ขุดขวยไงคุณทาง เพียหวยพี่น้อง เป็นไงครับผม ไม่ อลังการบ่ ไม้นี่พี่กายก็มาดัก มันมีต้นแต่ต้นหนึ่งเนี่ยมันตัดทิ่มเลย ทางบ่ดีปานใด ดี เอ๊ะมันเรียนออกป้องใดเนาะ ไม่เห็นทางเลยพี่น้อง ข้างล่างบ่ เหยื่อเขาก็เป็นขีดไต่ด้วยครับผม เรียนมั่ว ใส่จังใดล่ะ ใส่ไปหนึ่งเลย เหยื่อก็ยังเป็นขี้ใต้ครับ ใส่ ใส่เกาอุ้ย ใส่ล้น ถุงขาดครับ ถุงขาด โอ้มันเหี่ยเหี่ยไปหลายแล้วจี ถุงกับถุงเก่า มันไฟหอมหอมกัน หมายเก้าฮอกกับใส่อยู่ มาใส่เพิ่ม มุมภาพบ่งามขออภัย ใส่กล้องติดหน้าเอิกครับ ขีดด้วยดาวนี่ซองสีฟ้า ห้าบาท จะว่ามันแลนไปจังใดครับ พี่น้อง มันหกแห้งโพด ปองมันแลน อืมหูมันตัวนี้ เปรียวมัน ไปขอใส่ก่อน พี่น้องครับ นี่ที่คำ นี่หมายที่สอง ใช้เวลามือเหรอ เอาท่านดีดอยู่ ใส่น้ำยาไปอีก จังมีห้อยอย่างมาต่ำ โอ้ยแดง เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นซ้อพุ่นล่ะพี่น้อง มื้อนั้นเขาได้ไปตัวหนึ่งอยู่นี่ ลุ้นอีก เอาตอกมาสั้นกับบ่ออกพี่น้อง ไม้นี่ <laughs> มาสั้นตอกแล้ว บ่ออก อ่ะ ยางหาจนละ หาไม้ ตัวสิพ่อ ไปเจอกันมื้อเช้าครับมืดมืด เช้ามืด สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องหกโมงเช้า ได้เวลามายามกันละ ขวยบักยางงามครับผม หมายนี้ ใหม่ๆขวยอลังการ เหยื่อขี้ใต้ครับสามหลังครับผมใส่อยู่นี่ครับบ่วงอีกสามหลัง โอ้ซื่อๆอยู่พี่น้อง บ่วงกับบ่พาน ไม่หอยมันขวดไม่ตัวนี้ เบิ่งครับผม ไม่ ขวดขวยไม่ไหม้เลยดินแดงๆเลยเบิ่งครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ สีดินไม่ไหม้ได้นี่ขวดมือเศร้านี่ บ่วงจังไหนบ่พานเนาะ ยิงเอาซะได้เนาะ มาศูนย์ได้ล่ะ ย่างงามไหม หอยมันเลียนอยู่พี่พี่น้อง โอ้บ่เข้า โดนครับผมโดนครับ เหงาเหงาเรียบร้อยก้านคอฝรั่งเต็มพี่ครับผมใส่ไว้พี่ โอ้โห บ้าไปแล้วผู้ชายคนนี้อืม ใส่หนีบักใหญ่ครับผม โอ้โห คุณอาเพียงเพื่อนนะพี่น้อง เป็นไหนสามหลัง หมายงามปานีมันที่รอดจากเงื้อเมื่อนดำคูลูคิรีไปได้อยู่บ่ เพี่ยห้อยมันเรียนพี่น้อง เห็นห้อยมันเรียนแล้ว เดี๋ยวเอาหนูออกกัน ใส่ไว้ มึงกี่ไตเขา ล้นไฟไปเลย มันเรียนไม่ไหม้อุ้ย ขออภัยครับ เรียนใหม่ๆแล้วมาที่ใส่กลับเสียงไว้เลยครับให้มือมา ยากช่วงนี้ยาก น้ำหอมน้ำหยังก็บ่ได้เอามาหรอกพี่น้อง ใส่ไว้ซื่อๆหรอกเห็นทางมัน หมองหันถือกแล้วแต่ว่าหมองนี้ หมองนี้ประทันถือก <laughs> โอ้โห บ้าไปแล้ว ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ ฝ่าไปก่อน หมายต่อไป พี่น้อง ลุยกันต่อครับ นะครับผมพี่น้อง ลุยกันต่อ แจ้งแล้ว หกโมงกว่า ถือว่ามาสวยเลยมื้อนี้ ปกติมาตีห้าครึ่งมื้อนี้มาเกือบหกโมงเลยพี่น้อง ตื่นสวยครับ ช่วงสุดท้ายของการเก็บเกี่ยวแล้ว ซอยผู้นั้นผู้นี้มันก็ เมื่อยครับไปซอยเพิ่น เข้าขึ้นเล่า ไม่ขวดขวายไม่พี่น้อง เมือง มันไม่ยอมเข่าอ่ะ ขวดขวายไม่ เอากลับออกก่อน นี่ก็บ่เอา บ่วงก็บ่ถือก สิมาใส่ไม่ดอก ครับกับบ่ถือก มันเรียนอยู่พี่ มันเรียนตามบ่วง บ่ถือกดอกพี่น้อง หมายสุดท้ายครับผมใส่ไว้เลยบ่ได้ถอดจักเที่ย บ่วงซื่อๆดอกวะ มาเมืองพี่น้อง มันมีหนูบ่ บ่ได้จักเที่ย โอ้ยบ่แล่น เซาแล่นเหรอ บ่วงเฮา โอ้น้ำก็เลิก มันแล่นอยู่ ว่าถือครับ สลาด ตัวเดียวเหรอพี่น้อง บ่หลายดอก เออ โอ้โห ไม้นี่ แต้มเดียวขอรอพี่น้องครับ ตัวสวยไม่ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ อย่างกับเธอใช้ซันซิลแล้วก็ครีมนวดโดบ <laughs> ตัวกำลังงามๆมันๆเลยครับ หนูมันครับช่วงนี้ ก็ได้ไปเติมกัน ไป เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กำลังแรงใจได้ครับผม มีทางหลอดไปเลยดอก แต่ได้เจอกับมือดำๆกูนี่ เจ๋ว เอามือละสามนี่แล้วพี่น้องบ่ไหล เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม